สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีดี Channel นะคะ ปาดหมอกนะคะ เอฟ ซี นะคะสองข้างทางนะคะ นะคะ เยอะมากค่ะตอนนี้นะคะ เช้าๆที่กกตูมนะคะ ที่บ้านเราพักอยู่นะคะ ก็นะคะ ทำให้อากาศหนาวเย็นนะคะ นี่ก็เป็นดอกไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ ดอกดาวเรืองนะคะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ ว้าว ข้างล่างนะคะ ก็ออกดอก เยอะนะคะ ตอนนี้นะคะ เต็มไปด้วยหมู่ดอกดาวเรืองนานาพันธุ์ พันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่นะคะ สีส้มสีเหลือง อากาศหนาวมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะ กลางคืนนี่ห่มผ้าแบบอื้อหือนะคะ สองผืนยังไม่พอนะสำหรับว่าแอลนะคะ บรรยากาศเย็นจริงๆนะคะ สังเกตได้จากร้านค้านะคะ ต่างเนาะนะคะ หมอกหนาจริงๆนะคะ เอฟ ซี ว้าว มองเห็นภูเขาเลยค่ะ นะคะ บ้านคนนะคะ ก็ เต็มไปด้วยหมอกเช่นกันนะคะ อื้อหือนะคะ หมอกลงหนาปุ๊บหนามากนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้อยู่บ้านหลายวันเนาะนะคะ ทุกวันก็จะไปทำงานนะคะ อุ้ยนะคะ น้องเปาเปามาทำอะไรต้นไม้คุณแม่ เอียงหมดเลยนะคะ ต้นบอนนะคะ เอียงหมดเลยค่ะนะคะ ก็อัปเดตบ้านนิดนึงนะคะน้องนะคะ หลังจากที่เราไม่อยู่บ้านหลายวัน เช้าๆไปเย็นกลับนะคะ โอ้ น้องปลาว่ายเต็มเลย ตอนนี้ออกลูกเยอะมากนะคะ สมาชิกเรานะคะ โอ้ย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  อันนี้เป็น บอนนี้นะคะ ก็นะคะวันนั้นพี่ พี่ๆก็มาเห็นเนาะอยากได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะแบ่งขายนะคะ ตอนนี้นะคะ จะเป็นธุรกิจแบ่งขายบอนนะ <laughs> ถ้าใครอยากซื้อเราก็ขายนะคะ บางทีก็ เอาไว้ มีตังค์เนาะ ไว้ตังค์ใช้ <laughs> ค่ะนะคะ อันนี้เป็นกล้วยประดับนะคะ ดีๆปลูกใส่ตรงนี้นะคะ <laughs> ความคิดเพื่อนนะคะ จะได้ไม่ให้มันโตนะคะ แต่ก็สวยนะคะ เอฟ ซี นะคะ สวยเนาะ กล้วยประดับนะคะ สวยอีกแบบ ก็นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบชมบรรยากาศยามหนาวนะคะ ที่บ้านเรานะคะ ที่กกตูมนะคะ นะคะ เดี๋ยววันไหนว่างนะคะ เอฟ ซี เราก็จะมาขยายต้นไม้เรานะคะฮกหลงทำไมไม่ออกลาย ตอนเอามามีลายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ตอนนี้ไม่มีลายค่ะนะคะ สงสัยหลงทาง <laughs> ต้นนี้นะคะ ออกหน่อเยอะแล้วสองสามหน่อนะคะ เราต้องมีโครงการขยายพันธุ์นะคะ พลูด่างนี่ก็เริ่มเยอะนะคะตอนนี้นะคะ ว้าวนะคะก็นะคะถ้าเราได้มองดูต้นไม้ที่บ้านเนาะนะคะก็ทำให้ชื่นตาชื่นใจนะคะ สิ่งที่เราปลูกสร้างไว้นะคะ เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนใน อย่างคุณแม่เพิ่นบอกนะคะ ก็นะคะ อันนี้ ถ้าขอดเยอะเนาะ นะคะจะมีตังค์ทำไมขอดน้อยจัง <laughs> แต่ก็ยังขอดอยู่นะคะ เอฟ ซี นะคะเนาะเดี๋ยวก็ขอดเยอะนะคะนี่ ขอดเงินขอดทองนะคะ ถ้าขอดเยอะน่าจะมีตังค์นะคะแต่ตอนนี้ก็นะนะคะ ก็กำลังขอดค่ะตอนนี้นะคะ เป็นนางกวักนะคะ เขียวเลยทีเดียวนางกวักโดนปุ๋ยนะคะเขียวมากค่ะนะคะ ก็จะเป็นต้นวาสนา ใบเริ่มสวยแล้วค่ะ นะคะหลังจากที่โดนน้องหมาทำลายนะคะตอนนี้ แตกใบใหม่เนาะเริ่มสวยแล้วค่ะสตรอเบอรี่ออกดอกเยอะมาก ว้าว เยอะเลยค่ะตอนนี้นะคะ ทุกต้นนะคะ อุ๊ย อะไรเอ่ย มีลูกแล้วสตรอเบอรี่เป็นลูกแล้วนะคะ ว้าวนะคะ ผลผลิตเนาะนะคะที่เรา ทำไว้นะคะ นะคะ ค้าง น้ำค้างบน ต้นสตรอเบอรี่นะคะ นะคะดูเป็น สวยงามเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ก็เป็นดอกนะคะ บรรยากาศนะคะที่บ้านเรา ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วค่ะ หนาวมากปลายฝนสงสัยจะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะคะ หมู่ไม้นานาพันธุ์ก็เริ่มแบบ ออกดอกออกออกดอกออกผลเนาะนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วค่ะ เอ๊ะรถใครอะถอยเข้ามาที่ดินอหน้าบ้านอเอลนะคะ ทำให้เละเลยค่ะนะคะ หน้าบ้านเรากว้างนะคะ แต่ยังไม่ได้ปลูกสร้างอะไรเนาะนะคะ นะคะ ก็ ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ เอฟ ซี ได้ชมว่าบรรยากาศที่กกตูมนะคะอากาศเย็นค่ะนะคะหมอกหนาในตอนเช้านะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ดี ดี Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ